จบกันไปแล้วค่ะสำหรับคอนเสิร์ตรวมตัวกันหาแสงของศิลปินมาลัยเงินล้านอย่างตรี ชัยณรงค์นะคะ ต้องบอกเลยว่าอลังการทั้งแสงสีเสียงเลย รวมไปถึงโชว์ที่อลังการทุกมิติค่ะ แดนเซอร์เนี่ยล้นเต็มเวทีบรรยากาศก็เป็นไปอย่างสนุกสนานแล้วก็อบอุ่นนะคะ โดยหนุ่มตรีจัดโชว์เพลงในอัลบั้มหาแสงค่ะ อาทิเช่นทุกข้อความพาหะนำโศก ขอเฮ็ดคือเก่าได้บ่แล้วก็พิเศษเลยกับเพลงมันแปลว่าฮักค่ะ ที่เป็นเวอร์ชันใหม่ จัดทำขึ้นเพื่อขอบคุณแม่ๆแฟนคลับที่รักกันเหนียวแน่นมาตลอดเวลาที่ผ่านมา และอีกหนึ่งเซอร์ไพรส์เลยนะคะ ที่เหล่าแฟนคลับนั้นก็มอบให้ศิลปินอันเป็นที่รัก ก็คงไม่พ้นมาลัยน้ำใจค่ะ เป็นมาลัยธนบัตรที่มาคล้องให้จนล้นคอหนุ่มตรีเลย เรียกว่าคอหนักกันเลยทีเดียวนะคะ รวมไปถึงกระเป๋าน้ำใจด้วยค่ะ ที่มามอบให้บนเวที จนหนุ่มตรีเนี่ยต้องอึ้งไปเลยนะคะ เพราะว่าเปิดมาเป็นเงินสดหลายแสนบาทเลย เรียกได้ว่ามาปึกๆ ไม่ต้องแม็ก ไม่ต้องร้อย ไม่ต้องเย็บกันเลยทีเดียวค่ะ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งของขวัญที่เป็นมิติใหม่ ซึ่งคุณตรีก็เผยว่าคอนเสิร์ตนี้เนี่ยเป็นคอนเสิร์ตที่ตรีตั้งใจฝึกซ้อมแล้วก็ทำการบ้านมาอย่างหนักเลย เพราะว่าอยากให้แฟนคลับทุกคนได้เห็นโชว์ใหม่ๆที่ต่างจากเดิม เพราะว่าต้องบอกเลยว่าไม่ได้มีคอนเสิร์ตแบบนี้บ่อยๆครับ บอกตามตรงว่าน้ำตาไหล เห็นกำลังใจจากแฟนคลับที่สนับสนุนตรีตั้งแต่ตอนประกวดร้องเพลง จนวันนี้ก็ยังรักอยู่ ยังเอ็นดูอยู่เหมือนเดิม ก็ขอบคุณจากหัวใจ ขอบคุณสำหรับของขวัญมาลัยน้ำใจทุกๆชิ้นที่มอบให้ศิลปินคนนี้ สัญญาว่าจะทำหน้าที่ตรงนี้ให้ดีที่สุด แล้วก็จะพัฒนาตัวเองให้สมกับที่แฟนคลับสนับสนุน ขอบคุณมากจริงๆครับ
ขอบคุณที่ติดตามชม Good Morning Inside ทาง True Insight ของเราด้วยนะคะ อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดทุกการรับชมแบบสดๆ เลยละค่ะ ยังสามารถกดไลค์ในแฟนเพจใน Facebook ของเราที่ True Insight ได้ รวมถึงลิงก์อื่นๆ ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ